ไปดีป้าลูกในกับว่าหมพ่อก็ส่งน้องหัดดวันคือกับเราบริจาคขภาเพืงง่่น้องไปเบิรงบใหญ่เขาตืสะดุ้เนาะน้ำไหวก็มากมากมันยังไลมากเนี่ข่วงขนาดนึงนคุณขจาตสะดุ้เนาะบได้วาบอกลหลายคนน้งเพื่พี่น้องจะซิม้งอะไ โอ้ยฮัยกกลังมานี่กลังวสิมาเบิ่งกลังวสิมาเบิ่งจะตึกสะดุงกู้ก่อนเลยเนาะพุนพระเจกากระตึกสะเซลพุนเหวกหนังกู้่ะส่วนว่าพ่อรอดนอนะเนาะฮะเบิ่งทุกเหวกพี่นาองปลาได้บอกหลายๆโตัว เจสี่เติกบ่อแม่แบบนี้นะบนตาพิ่นแต่คือเมื่อวัยตาปาลายไล่เนี่ยผืนสมแล้ไหมยังวเออได้ไปดีกตัวหนึ่งได้ไปดูตัวหนึ่งโอ้ยได้ปลากลาไล่นาะบริเวณรอบๆนะค่อ ม,บบมันผัดคนไหมหมดนจนครบเฮาเออให้จะตึกอันนั้นนะเอ้ยได้บ่เอ้ยเสือชิเลี้ย<อ>ง,ง,งไปดิเอาไว้ควรได้บอกเฮ้ยเหมือนัอนอือหือเม่ใหญ่อยู่ทางใดเนาไม่ใหญ่เมือเม่อะไรเมื่อบเมื่อไร แล้วคือมื้อปลายังถึกอยู่ยังบ่ได้กินข้าวอยู่โอ้ยดีแต่เพิ่นบ่เป็นลมเนาะเ1 1นยังบ่กินข้าวเช้าน่ะเขาเจ้าก็ได้อยู่ได้มั้ย Chắc bảo nhau bóng lấy bóng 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 bỏ hoa cà ma bỏ bóng này bóng ờ, bóng cà bóng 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 đó, càng bóng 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 ผู้นึงกลางผู้นึ่งเขาไปอยู่ในสดุงค่ะเอ้ยคนล่างสดุงเขาสดุงผืด้วยซะมันเปื่อนแห้งเ่ยมันบ่ถือแม่นบ่แม่มันผืดเออถึกปลาปากใหญ่ใช่ไหมปลาปากถึกหลีฮะกับไก่ลายเนี่ Hà 6 Hãy bây giờ. Ah. Nau song santo. Ho hết ho hết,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  hoặc, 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 đây hoặc, hoặc, ป้ากบอกมันคือไปทางเจ้าเลยคือประมาทางเฮานี่คือมานแทนนะจักโตเออ ngoại đây khổ vạ lên phẳng là cái nọng ấy phẳng hao cứ vào đại nữa man phai man man bơ đậy đây thằng này cái đi ngoài biển mông là bơ này chỉ bên nạm hòn nào đây đâu mà thằng này chỉ bên hủy khao hủy nhảy nó nạm nhưng sơ cho như nó mẹ nó ta là mấy chỗ cái cảnh này đấy bạn này nè ยี่บึงหมอนะกะถัว่วเบิดเลยบึงหมอนะกะเขานะถัว่วเบิดเลยน,น,น,น่ามันมเกี่ยวไม่ใช่จะมีผู้ใดอยู่ในในหานานะไม่ได้เห็นคน,น,นบอมันมีคนนั่นแหละบอกเกี่ยวมือนะเ <c oughs> <c oughs> ขา่าอ้าให้เปไ็นตะกี้ขันลบเบิดเลย ข้าวเฮาน่ะสิล้นดเล่ะเห็นแล้วไปตะเมื่อยหูยคั่นเกียวน่ะยันนั่นวงมันน่ะยันหลุดออกนํามันนั่นกอยบ่เลยเด้ขอาว่าชุน้ําลังเขาอาชุน้ําลังเขาเฮาบ่กคนแม่นบ่อือ lấy mẹ. nói mấy người gửi tay mẹ. Lem mấy người gửi tay mẹ. Lem mấy người gửi tay mẹ. Lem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  mẹ. น่ยแเงี่ยแบบ่นอ้วยช่วยน้ำฮามานั่งเิป่อปลาไปผุดเบิดดฮะฮฮะแมนไฟก่อนแมนบาไมนุ้ยแล้วคือได้ตลอดไมแม่ก็ถามไปอยู่ทางนี้ดยสามลุกกวเจ้าขี้งวนบุพูหลดพระเจ้าขามทําไใดสะ หัวผูปลาดุกนะได้ได้ถือแล้วบาทนี่แหน่กระเดี๋ยกที่มาถือจะเสือเอาไปละดอนเอาเป็นอย่างนี้แล้วคนเอาปลานี่กระเดี๋ยวเอาปลุเป็นเอาปลากระบอกปลากระบอกหน่อย เปลี่ยนกันเอาอยู่เนาะปลาในเนาะฟังนะนะเจ้าได้คอยได้อยู่ให้มันมาทั้งี้เด้อปลาใะเด้อพูดนะขอใหม่ยังไรมาอยู่ขอนทำไมสิไรเนาะไปเอาไปเอาปุ๊กกังไปจนเปินปน้ำบัวแบบ หนาน่า huh? um, yeah, um, ่ินเห็นบอกปลาเมื่อน oh, ну? ่ะมันหนานอืออ้าวเป็นยางไบรมานเดี๋ยวไปเอาขึ้นเป็นยังสะดุ้งนะเอาขึ้นเป็นเหย่อฮะเออเหยื่อถือลายมันหนักเนาะเอาก็มาใส่เนี่ยมันสิเท้ามาได้อีกบอกอ้ยยังก็มาตึกสะดุ้ของบ้านีลยนะ hành đề à có hến ra hành đề ôi tức sử dụng đây bỏ say mong nè ây xe mong nào, đây Say say.

ngay mồm ghê. Hã? Hãy thang à nắng à, này là bộ nắng nắng mày nắng nắng bộ vườn nắng này, này Chùm thế. <laughs> โอเคพี okay, ่น ba e ้องเลยเนาะขอบุญขอบคุณที่เข้ามาชมเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะไปเพาไใหใหม่กินหนาพี่น้องอยดีลืมีแฮงก์วัตสุขุสุคนเด้อจะเจ็บจะจนลำรวยลำรวยไปแล้วสสวัดีป้าก็พอกินพี่น้องเลยเนาะจ้าจังหน่อยสิเมเงินป้าดุกนะได้อนกินเมื่อยังก็สิเมื่อเห็ดสมต้มก็กินปิ้งก็กินกินอะไรอยากกินสมปลาบาน โอเคๆมึงด okay, ูนี่ๆพี่น้อง2 3 4ปลาโตอาโตบาดุกนะาดุกมีตัวใหญ่5โตพุดิเป้พุดิป้งนะเนาะมันอิ่สุขสเลยนบ่อ